สวัสดีครับผมวันนี้ก็เป็นสินค้าเข้าใหม่ล่าสุดนะฮะ <laughs> ก็ไม่ได้สั่งมานานนะครับก็นานมากๆเป็นหลายเดือนเป็นปีๆนะฮะก็เป็น CZ ฮะ Shadow 2 นะฮะสวยงามมากฮะ สมจริงมากนะฮะรุ่นนี้ราคาก็จะ <laughs> ตามนั้นเนาะโอเคก็โอเคนะฮะถือว่าไม่สูงนะฮะถ้าเราเป็นรุ่นสะสมนะฮะนี่กล่องข้างนอกเนาะเนี่ยไม่มีอะไรนะฮะกล่องข้างนอกนี่คู่มือของเขานะฮะ เป็นงานของKJ Work นะครับงานไต้หวันนะฮะ KJ Work นี่จะทำสมจริงมากนะฮะมีคู่มือการเนาะถอดประกอบทุกอย่างนะฮะละเอียดนะฮะ ครับจากโรงงานเลยนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวปืนนะฮะ โอ้โหหนักมากนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูหลายกิโลหนักกว่าปืนทั่วไปนะฮะเพราะเป็นรุ่นใหญ่เนาะสำหรับปืนจริงนะฮะแล้วก็มีประแจให้นะฮะเอาไว้ขันแล้วก็มีลูกให้นิดหน่อยนะฮะ โอเคนะครับรุ่นนี้ก็จะขายเฉพาะแนะนำคือตัวปืนเนาะเพราะว่าราคาจะสูงมากถ้าขายมีโปรโมชั่นแถมด้วยก็จะราคาสูงนะฮะ ก็เลยต้อง เอาเฉพาะตัวปืนแล้วกันเนาะฮะโอเคนะฮะ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ก่อนนะครับผมสวยงามมากนะฮะ Shadow 2 สมจริงนะครับผมเห็นปืนจริงเลย <laughs> คล้ายๆกันเลยฮะเหมือนกันเปียบเลยฮะ นี่ก็อาจจะมีร่องรอยกันทดสอบนิดหน่อยเนาะรีวิวเนาะเราก็เป็นสินค้าตัว เรามีสั่งมารุ่นเดียวนะฮะกระบอกเดียวนะฮะ ไม่ได้นำเข้ามาเยอะเนาะการขายก็ <laughs> จะช้าหน่อยนะครับก็ ผมไม่ได้สั่งเยอะนะฮะก็สนใจก็ไปสะสมได้ฮะทดสอบนิดหน่อยฮะ น้ำหนักก็1 2 7 7 7นะฮะโอเคนะครับ โลกว่านี่ถือว่าหนักมากปืนสั้นนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ทดสอบยิงนะฮะ เป้าอะไรให้ดูว่า ความแรงเนาะวัดความแรงให้นะฮะ ครับผมตอนนี้ก็ เอาแมกกาซีนมาก่อนเนาะครับแม็กใจมากตัวปลดปุ่มปลด ไกเป็นไกเงินด้วยนะฮะสมจริงฮะนี่ก็เป็นศูนย์ อันนี้ ศูนย์ในปรับได้นะฮะมีขันด้วยเนาะแล้วก็ นี่เป็นออปติกนะฮะสีแดง นะครับผม โอเคนะครับผม นะครับผมต้องลึกด้วยนะฮะ Shadow 2 CZ นะครับคือเป็นงานสมจริงนะครับโอเคนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเติมแก๊สก่อนเนาะ ครับโอเคนะฮะ เดี๋ยวต้องซิลิโคนก่อนลืมไป เดี๋ยวเลื่อนนิดหน่อย นะครับต้องค้างสไลด์ก่อนนี่ฮะ ในการหล่อลื่นนะครับผม นะครับ ทางนี้นะฮะมีฉีดบ้างนะครับบ้าง นะ <laughs> ครับผม โอเคเดี๋ยวเติมแก๊สแล้วก็ทดสอบยิง ให้นิดหน่อยนะครับนี่ก่อน เราเติมเอาใจแล้วก็ต้องฉีดด้วยนะฮะเห็นไป ปากแม็กด้วยนะฮะ ในการบำรุงรักษานะครับผม โอเคนะครับ เติมไปละ แม็กใหญ่ก็เติมเยอะหน่อยนะครับประมาณสัก 2-3 รอบ ครับนับไป 1 3 4 5 6 9 10นะ ก็ไม่ตายตัวนะครับผมการเติมแก๊สของแต่ละ <laughs> รุ่นนะบอก เอาที่เรา เข้าใจแล้วกันเนาะคือมันเติมมันยิงก็รู้ว่า ได้ประมาณไหนนะฮะโอเคนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นที่น่าสะสมอีกรุ่นเลยฮะ สวยงามจริงๆ <laughs> ราคาก็จะนั่นหน่อยเนาะแต่ก็ผมว่ามันก็คุ้มค่านะครับ ช่วงนี้ก็รีวิวเป็นปืนเจลปืนโฟมเยอะนะฮะ <laughs> เป็นสินค้าที่เปิดตัวใหม่เนาะแต่ราคาจะถูกๆของสำหรับเด็กๆนะฮะ นะครับหรือผู้หญิงก็สะสมได้ฮะเล่นได้กับ ลูกๆนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะยิง ครับนี่ก็สามารถล็อกได้นะฮะเนี่ยขึ้นลูกเนาะ ยิงไม่ได้นะฮะอันนี้ยิงได้นะฮะ ผสมจริงดี โอเคนะครับตอนนี้ผมจะ ทดสอบการยิงนะฮะ ความแรงเนาะเอาไป นะครับโอ้โห335.1ถือว่าแรงนะสะบัดแรงมากโอ้โห ครับไม่ได้ นะครับ302.3เป็นปืนก็ถือว่าเข้าสนามได้ โอเคนะฮะ318นะครับโอเคนะฮะ ประมาณ300กว่าเนาะโอเค ครับไงผมก็ทดสอบยิงเป้านะฮะ <laughs> ก็นั่งยิงก่อนนะแล้วกัน <laughs> รู้สึกเล็งว่าศูนย์มัน เห็นชัดมากนะฮะสีแดง นะครับผมสมจริงหรือเปล่า เนี่ยโอ้แม่นนะเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยฮะ เนี่ยโอ้โหแม่นแม่นแม่น นะผมเล็งแบบนั่นฮะ โอ้โหแม่นจริงๆน่าสะสมเลย โคตรแม่น โอ้โหไม่น่าเชื่อ จะแม่นได้ขนาดนี้ นั่นแรงด้วย โอ้สุดยอดแม่น ขนาดนี้ผมลากไกลเหมือนปืนจริงนะ เนี่ยโอ้โห อะไรจะแม่นขนาดนี้ สุดยอด น่าสะสมมากโอ้โห ผมว่าไปแข่งขันได้เนี่ย โอ้ โอ้โหไม่เหลือนะถ้าเล็งในกรอบนะ ก่อนฮะเล็งในกรอบเหมือนปืนจริง แล้วค่อยลากไกลมา โอ้โห คางสไลด์สุดยอด นะฮะ สุดยอดจริงๆครับโอเคนะครับก็เปิดตัว โอ้โหนั่งยิง สุดยอดจริงปืนรุ่นนี้ ก็ ราคาก็บอกไปเลยนะครับ 5,900 นะครับพร้อมส่งให้เขาตัวปืนครับถือว่าสุดยอดยิงแม่นนะฮะในทดสอบนิดหน่อยไม่มีการโทรมนะฮะไม่มีแบบตำหนิอะไรมากเราก็มีโปรโมชั่นถึง30สิ้นเดือนนะครับผมต้องรีบนะฮะนะครับผมถ้าช้าก็ ต้องลุ้น เดือนต่อไปนะครับโอเคนะครับสนใจรุ่นCZ Shadow 2 ของKJ Work งานไต้หวันทักมานะครับผมที่ร้านบีกันพะเยาทาง ID Line ได้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกับคลิปใหม่ๆนะครับ